สวัสดีครับ ก็มาต่อกันอีก quest แล้วกันนะครับผม quest นี้เนี่ยจะอยู่บริเวณหมิง ยุน วิลเลจ ก็คือจะมี วิญญาณคุณปู่ <laughs> วิญญาณคุณปู่อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรามาคุยนะครับ อ่า ทีนี้ quest มันอ่าหลังจากเราคุยเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ quest ที่ชื่อ เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ ต้นไม้อันโดดเดี่ยวไร้ซึ่งป่าให้พักพิงนะครับ ก็เริ่มแรกเลยเนี่ย หลังจากเรารับ quest นะฮะ วิญญาณตรงนี้นะครับผม เราก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเห็นกระท่อมใกล้ๆนี่เลยนะครับผม แล้วก็เดินเข้ากระท่อมไปนะครับ แล้วก็มันจะมีบันทึกที่สาบสูญอยู่นะครับ อ่า เมื่อเราอ่าคุยกับอ่าบันทึกที่สาบสูญตรงนี้เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นวงแบบนี้นะครับผม ให้เรามาสี่วงก็คือให้เราเข้าไป อ่าสำรวจ เป็นคล้ายๆกับหา มันบอกว่าหาคำสอนของบรรพบุรุษ นั่นก็คืออ่า มันจะเป็นม้วนหนังสือนะครับผม เป็นแสงอยู่ในตามถ้ำในเหมืองอะครับ ผมบอกไม่ถูกเนี่ย อย่างเช่นจุดแรกในวงนี้เนี่ย วงนี้นะครับผม มันก็จะเป็นบ่อน้ำข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็ลงไปมันจะมีเอ่อ มันก็จะมีถ้ำอยู่ในนั้นนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงทางไป นี่นะครับ ก็จะเป็นรูถ้ำอยู่ตรงนั้นเนาะ เข้าถ้ำมามันก็จะมีนี่นะครับผม เป็นอ่า มวลคำสอนของบรรพบุรุษนะครับผม เป็น quest นะครับผม เราก็จะได้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับผม ก็มีของอะไรก็เคลียร์นะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปที่ถ้ำต่อไปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ถ้ำข้างล่างเสร็จนะครับผม ถ้ำตรงนี้ใช่ไหมเราเคลียร์เสร็จนะครับผม จุดที่สองที่ผมมาก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นถ้ำลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็เข้ามาเคลียร์ได้เลยนะครับ พอเราเคลียร์ monster เข้ามาในถ้ำแล้วเนี่ย ลักษณะม้วนมันก็ก็จะอยู่แบบนี้นะครับผม ม้วนนี้ แล้วก็กดคุยตรวจสอบไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ แร่ตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ ถ้ำต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็มาถึงถ้ำต่อไปแล้วนะครับ ผมก็วงนี้นะครับ วงที่สามนะ ทางเข้ามันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผม เนี่ย จะอยู่ล่างเนินแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าถ้ำนี้เนี่ยผมเคยเดินผ่านมาแล้วนะครับผมตอนที่ผมยังไม่มี quest นะครับผมมันก็เลยไม่มี monster เนาะปกติมันน่าจะมี monster เฝ้าอยู่นะครับผม ถ้าเราเดินเข้าถ้ำมาแล้วเข้ามาสำรวจนะครับนี่นะครับผม อ่า ม้วนคำสอนมันก็อยู่คำสอนจากบรรพบุรุษก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ชิ้นที่สามเราก็จะได้แล้วนะครับผมก็ไป จุดที่สี่เลยแล้วกันนะครับผมผมตัดไปเลยแล้วกันนะ ก็มาถึงถ้ำ จุดที่สี่แล้วนะครับผมมันก็จะให้เพื่อนๆออกมาทางติดกับน้ำนะครับผมติดกับน้ำทางนี้นะครับผมเนี่ย มันก็จะมีถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เข้าไปเลยนะครับ พอเราเข้ามาด้านในถ้ำแล้วเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเป็นให้เราว่ายน้ำมาแบบนี้นะครับผมก็ เลี้ยวขวามานะครับที่จริงมันจะมีกล่องมี แร่ให้ขุดด้วยนะครับแต่ตรงนี้ผมเคยมาแล้วนะครับผมนะมันก็เลยผมก็เลยจัดการไปหมดแล้วนะ โอเคก็จะครบสี่จุดแล้วนะครับผมอขออนุญาตกลับ teleport กลับไป ใน quest ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม เมื่อ วงสุดท้ายเมื่อเราเดินให้เราเดินมาถึงบริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้นะครับในวงมันจะเป็นวงใหญ่แบบนี้นะครับให้เราเดินมาหาต้นไม้ต้นนี้นะครับผมต้นที่มันโค้งๆใบสีแดงแบบนี้นะครับพอเราเดินมาถึงปุ๊บเนี่ยผมยังไม่ทันอธิบายเลยก็คือกลุ่มโจรตรงเนี้ยมันอ่ามันเกิดออกมาก่อนนะครับผมก็คือถ้าเรามาถึงปุ๊บเนี่ยโจรพวกนี้มันก็จะออกมานะครับ ก็ให้เราจัดการกลุ่มนี้เนาะ เมื่อเราเคลียร์กลุ่มโจรหมดแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราขุด ตรงโคนต้นนะครับ เราก็จะได้กล่องสมบัติมาเนาะ แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณบรรพบุรุษทั้งสี่นะครับผมมา กับคุณลุงนี้แล้วก็นักขุดเหมืองทั้งหลายนะครับผม ก็จบแล้วนะครับแค่นี้นะครับผมแล้วก็กด รับสมบัติได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอ่าวิดีโอคลิปนี้เนี่ยก็จะฝากกด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ใน quest ต่อไปคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ
La da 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 da.